สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ go around dot com วันนี้พฤหัสที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับเมื่อวานนี้ทองคำปรับตัวลงแรงเลยนะครับ ทั้งทองคำไทยแล้วก็ gold spot gold spot นี่ร่วงหลุด สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ หลุดแนวรับสำคัญ สองพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ เมื่อเช้านี้พยายามจะ rebound ขึ้นมานะครับ แต่ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่แถวประมาณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ต้องดูว่าทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ พูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของบริษัทออสซิลิจำกัดนะครับ มาดูมุมมองออสซิลิกันว่าแนวโน้มราคาทองคำจะไปได้ยังไงบ้างนะครับ ถ้าจะลงพักตัวต่อจะไปได้ลึกขนาดไหน แล้วก็ถ้าหรือว่าถ้าจะดีดกลับเลยเนี่ยโอกาสจะทำ all time high ใหม่มีเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็เราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์เลยครับ
สวัสดีคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อวานทองคำพักตัวแรงเลยนะครับกลับตัวยังครับเนี่ย
ภาพรวมแล้วนะครับ ก็ครึ่งปีครึ่งคนนะครับ
ครับครับ
ก็ยังไม่มีแบบจากที่เขาปรับตัวลงมาเกือบเปอร์เซ็นต์กว่านะครับ ตอนนี้ก็
อืม
Gold Spot เนี่ย สองสามเจ็ดศูนย์
อืม
มองว่าจุดกลับตัวเนี่ยยังคงอยู่ที่ระดับประมาณ หกห้ากับห้าศูนย์ นะครับ ก็เป็นจุด
อ๋อ
base zone ในการเข้าซื้อ
อือฮึ
นะครับ ฉะนั้นนะครับสัญญาณขาลงก็ถามว่ามีไหมยังมีต่อเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้ก็ยังคงเอื้อให้แบบมีโอกาสลงนะ แต่ว่าด้วยความที่ลงมาเยอะๆอาจจะมีอะไรจุดกลับบางอย่างนะครับค่ำคืนนี้ก็อยากให้ติดในติดตามในส่วนของ
ครับ
Fundamental
อืมอืม
นะครับ ก็ตอนนี้ถ้าภาพรวมแล้วนะครับ หลุดเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ ลงมานะครับ แต่ว่าจะมีในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย สองร้อย นะครับ เป็นแนวรับสุดท้ายอยู่ที่ประมาณ
อืม
สองสามห้าศูนย์ นะครับผมถ้าโซนนี้ไม่หลุดก็ยังแนะนำเป็นการย่อซื้ออยู่เพราะว่าอยู่ตรง base zone แล้วก็น่าจะทำจุด
ครับ อืม
oversold นะครับ ตรงจุดนั้นพอดีนะครับผมนะฮะนะครับ
อือฮึ แล้วถ้าเกิดมันหลุดลงไปนี่ไปได้ขนาดไหนอะครับ
ผมมองว่าน่าจะไปจบกันที่ประมาณประมาณ สองพันสามร้อย ต้นๆเลยครับผมนะ อย่างน้อยก็สองสามศูนย์หก
อืม
อะไรครับผม
อือฮึ
นะครับ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนจากเทรนขาขึ้นใน time frame ราย สี่ ชั่วโมงเป็นเทรนขาลงใน time frame ราย สี่ ชั่วโมงครับผม
อือฮึ
นะครับ
แต่เนี่ยเกิดว่าเราดูเราดูจากเอ่อจุดต่ำสุดกับจุดสูงสุดในรอบที่ผ่านมานี่ก็ลงมาประมาณเกือบเกือบครึ่งหนึ่งแล้วเนาะถูกไหมถูกไหมคุณวีรพงศ์
จุด ใช่ครับ ใช่ ลงมาพอสมควรเลยนะครับแต่ยังมองว่าภาพรวมระยะกลางระยะยาวยังมองเป็นเทรนขาขึ้นไหมก็ยังมองเป็นระยะกลางยังมองยังมองเป็นขาขึ้นอยู่
อ่าฮะ อืม
แต่อาจจะเล่นข่าวในเรื่องของเดี๋ยวขึ้นไม่ไม่ขึ้นดอกเบี้ยเดี๋ยวไม่ลดดอกเบี้ย
อา ใช่ใช่
มันจะเป็นอะไรกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยครับผมนะฮะแต่ว่าไฟครับผม
อือฮึ ที่ที่ ที่ที่มันลงมานี่คือมันลงมาจากเรื่องของอ่า Fed Minutes เมื่อคืนนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ส่วนหนึ่งก็คือรายงานการประชุมเฟดเมื่อประมาณวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะครับเพิ่งมาออกรายงานนะครับ
อืม
ซึ่งก็จุดเดิมครับว่าตอกย้ำว่ากรรมการหลายๆคนเนี่ยของเฟดเนี่ยยังไม่สนับสนุนการลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้
อืม
เพราะว่าเงินเฟ้อมันก็ยังไม่ลดครับ อยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าตอนนี้เป้าหมายของเขาเนี่ยอยู่ที่
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นตัดเรื่อง เรื่องอันนี้ไปนะครับผมนะฮะ ตอนนี้นะครับถ้ามาดูในส่วนของมุมนักลงทุนตอนนี้นะครับในตลาดนะครับ
อืม
เอ่อจากที่เชื่อมั่นว่าน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อย สอง ครั้ง เริ่มที่เดือนกันยายน จากที่มีระดับความเชื่อมั่นอยู่ที่ระดับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อื
นะครับ
ม ๆ
ก็เดี๋ยวมันก็จะมีกลับไปกลับมาเนี่ยแหละฮะ ถ้าเกิดมีตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแย่แบบแรงๆ เช่น พี เอ็ม ไอ ตัวเลขแรงงานอย่างเงี้ย ก็อาจจะไปเพิ่มความเชื่อมั่นให้กลับมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะทำให้ทองขึ้นได้อีกระลอกหนึ่งก็ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยยังคงเป็นปัจจัยที่จะต้องติดตามกันต่อ
อืม
เพราะว่าก็ยังเป็นเป็นมาตรวัดที่วัดว่าเฟดเนี่ยจะมีโอกาสขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากน้อยเพียงใดนะครับ ช่วงนี้นะครับก็อาจจะทนเบื่อไปนิดนึงว่าเดี๋ยวตัวเลขดีเดี๋ยวเลขไม่ดีเนี่ยแหละฮะ
อืม
ตัวเลขมันราคาทองมันก็จะสลับไปสลับมานะครับผม แต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยก็คือสัปต้นสัปดาห์เนี่ยเขาทำ
อือฮึ
all time high
ใช่
เนาะ สองสามห้าศูนย์ หรือ สองสี่ห้าศูนย์
สองสี่ห้าศูนย์
ดังนั้นเนี่ยใช่ยังฉะนั้นยังมองว่ามันก็ยังมีโอกาสที่จะไปทำจุด all time ใหม่ได้เรื่อยๆครับ แต่ว่าการขึ้นเนี่ยมันก็จะมีการพักตัวลงนะครับ แต่ว่า final มันก็จะเป็นการพักเพื่อขยับขึ้นไปที่ high มากกว่า higher high ครับผม
อือฮึ อุ๊ย แต่ถ้าเกิดว่าเราดู Day ถ้าเกิดว่ามันกลับมาปิดสัก สองสามแปดศูนย์ ได้นี่ก็ยังดูดีอยู่นะครับ ถูกไหมครับ?
อ่าใช่ครับใช่ สองสามแปดศูนย์ ก็ไปต่อครับ เป้าก็ สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อยสิบสี่ อะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะ
อืม
ถ้าดูในส่วนของตัว indicator ที่เราใช้ดูนะครับ เอ่อ indicator ที่เรียกว่า Ichimoku Cloud ตอนนี้ ถ้าดูในส่วนของ
อืม
time frame ราย สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันจะมา test กลุ่มก้อนเมฆแนวรับพอดีนะฮะถ้าไม่หลุดโซนนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะ
อ๋อ ครับ
rebound เพื่อเด้งกลับขึ้นต่อเหมือนในลักษณะในช่วงในอดีตที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงวันที่
ครับ
สิบสาม พฤษภาคมที่ทองดิ่งลงมาแรงๆ หรือ
อืม ๆ
ในช่วงวันที่ สิบหก พฤษภานะครับ ก็จะเป็นการพักยกเพื่อเร่งขึ้นต่อ
ครับ
เพื่อเร่งขึ้นต่อนะครับฉะนั้นเนี่ยก็นะฮะระยะกลางระยะยาวก็
อือฮึ
<laughs> ยังมองว่าขึ้นได้ต่อ แต่ว่ามันจะมีการพักยกนะครับในระหว่างการขึ้นแค่นั้นเองครับผม
อืม ฮึ
แต่ยังมองว่ายังมีโอกาสไป test high เดิมหรือทำ all time high ใหม่ได้เรื่อยๆครับผม
เป้าเท่าไรครับคุณพีระพงศ์
ครับ
เป้าเท่าไรครับ?
เป้า เป้าก็ยังเป็น เอ่อ เอาตรงนี้ฮะ
สองพันห้า เลยเปล่า?
เป้ายังมองว่าเป็น สองพันห้าร้อย มี มีโอกาสเห็นแน่นอนครับผมนะฮะ
อืม ๆ
นะครับ ก็ยังเป็นเป้าแบบที่เราประเมินว่าอย่างน้อยนะครับ อย่างมากก็ สองพันหกร้อย นะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่มาหรอก
อือฮึ
อาจจะเป็นแบบช่วงปลายปีในช่วงของใกล้ อ่า stage ลดดอกเบี้ยนะครับผม
อื ม ๆ ๆ
นะครับไปปลายปีนู่นแหละครับอาจจะเหลือแค่ครั้งเดียวนะครับผม
อืม
ปิดปิดท้ายของปีหรืออาจจะไม่มีการปิดอาจจะหรืออาจจะไม่มีการลดดอกเบี้ยปีนี้ก็ได้อาจจะไปลดอีกทีมีนาคมปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะแต่ว่าแต่ว่า
ครับ
fundamental มันจะเอ่อตอนณช่วงนั้นเนี่ยมันจะ drive ให้นักลงทุนเชื่อว่าอ๋ออ่าปีหน้าลดแน่นอนเหมือนปีที่ผ่านมาครับที่เขามองว่าอ๋อตอนนี้ยังไม่ลดนะก็คาดว่าจะขึ้นมีนาคมรอบหน้าต่ออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นแบบ
ครับ อืม
drive ยังหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็ fundamental เนี่ยถ้าปีนี้ไม่ลดปีหน้าก็ก็น่าจะมีโอกาสพูดถึงเรื่องนี้ต่อ
ครับอือฮึ
นะครับตราบใดที่อเมริกายังตรึงดอกเบี้ยในระดับสูงเนี่ยมันไม่มันไม่ดีต่อภาพรวมเศรษฐกิจแน่นอน
ครับ
อเมริกายังต้องพิมพ์แบงก์นะครับมาจ่ายในส่วนของ
ครับ ๆ
bond yield เรื่อยๆนะครับมันมันไม่ได้ดีต่ออเมริกาเอง
อืม ๆ
ฉะนั้นมันก็ก็ควรใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแต่ว่าไม่รู้ว่าณช่วงไหนนะครับผมนะ
อืม อืม ๆ
นะครับ
ตอนตอน ตอนนี้เป้าแนวรับที่เท่าไรอะครับ?
แนวรับตอนนี้นะครับจะมองประเมินประมาณการค่ำคืนนี้อยู่ที่ประมาณ สองสามหกสอง ถึง สองสามห้าศูนย์ นะครับผม
ครับ นี่คือนี่คือแนวรับสะสมใช่ไหม?
หกสอง ใช่ครับ สี่หมื่นเก้าร้อย ถึง สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับถ้าเป็นราคาไทย
อือฮึ
ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดเบสโซนนะถ้าเกิดไม่หลุดนะก็จะแนะนำให้แบ่งทยอยเข้าซื้อเพราะว่าลงมาเอ่อเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า
ครับ
นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างค่อนข้างค่อนราคาค่อนข้างดีเลยนะครับผมเป้าก็เหมือนเดิมก็อาจจะไปรออ่า
อือฮึ
หนึ่งหมื่น สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยครับผมกลับไปเป้าเดิมที่เดิม
อือฮึ ครับ
ใช่ครับอันนี้คือ
เอ่อคืนนี้ คืนนี้มีพี
ครับ
เอ็ม ไอ ถูกไหม?
ใช่ครับตัวนี้ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับแล้วก็ตัวขอรับสวัสดิการการว่างงานด้วยนะครับก็
อือฮึ
อยากให้ติดตามกันให้ดีนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าอ่ะโอกาสที่เฟดเนี่ยจะเร่งลดอัตราดอกเบี้ยได้เร็วหรือได้ช้าหรือ
อืมๆ
อาจไม่ลดอันนี้มันจะเป็นปัจจัยเดิมๆนี่แหละฮะถ้าเกิดตัวเลขมันเหวี่ยงแรงๆอย่างเงี้ยอยากอยากให้ระวังนิดนึง
อืม อือฮึ
นะครับถ้ามันสะท้อนแย่ปุ๊บเนี่ยนะฮะทองเตรียมบินเลยฮะแต่ว่าถ้ามันเกิดสะท้อนความแข็งแกร่งขึ้นมานะครับทองก็อาจจะ
อืม ซึมต่อ
ปรับซึมต่อนะครับผมแล้วก็มีแนวรับอยู่ที่ประมาณ
อืม
สองสามห้าศูนย์ เป็นแนวรับหลักนะครับที่ไม่แนะนำให้
คาดการณ์เขาคาดการณ์ยังไงอะครับคุณวีระพงศ์
คาดการณ์คืนนี้ก็มองว่านะครับเอ่อตัวตัวเลขคืนนี้เอ่อคาดการณ์แป๊บนึงนะครับประมาณคงที่นะครับผมนะฮะ
อ๋อ นี่คือ นี่คือตัวเลขการจ้างงานคงที่ เอ๊ย ตัวเลขการว่างงาน
เอ่อตัวเลขเอ่อพีเอ็มไอ
คงที่ ผู้ขอรับ อ๋อ พี เอ็ม ไอ คงที่
ใช่ครับส่วนตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยออกมาดีนะครับตรงนี้อาจจะให้ระวัง
ดีขึ้นใช่ไหม?
นะ ดีขึ้นแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ดีเยอะเท่าไหร่ในส่วนของตัวเลขคาดการณ์นะครับถ้ามันสะท้อนถ้ามันเหนือความคาดการณ์หรือสะท้อนความแข็งแกร่งมากเนี่ยนะครับทองอาจจะโดนลงต่อได้นะครับมีสองคีย์แรงพอกันทั้งคู่เลยนะครับค่ำคืนนี้นะครับ
อาๆ อือฮึ โอเค ได้ครับ ขอบพระคุณครับคุณวีระพงศ์ครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของทางออสซิลิสนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับ GoAround ในวันนี้ในทางเทคนิคและคุณพีระพงศ์บอกว่าอาจจะลงได้นะครับต้องไปดูแถว สองพั พันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์จะรับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับอยู่มีโอกาสดีกลับนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดีกลับรอบนี้ก็ยังมีโอกาสทำ record high ได้นะครับ เพราะว่าปัจจัยหนุนของทองคำก็ยังคงมีอยู่อีกมากนะครับ แต่เพียงแค่ว่าในช่วงนี้ก็ยังมีข่าวเรื่องของการตรึงดอกเบี้ยสลับปรับเข้ามานะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ราคาสวิงขึ้นลงไปแบบขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้อีกระยะหนึ่งนะครับ จนกว่าจะมีปัจจัยใหม่ที่จะเข้ามาหนุนนะครับ ซึ่งการวางแผนการลงทุนช่วงนี้ก็ต้องระวังให้ดีเลยนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลที่โกลาหยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ